ติดต่อจากทีมงานสาวสวยของเราได้เลยนะคะวันนี้ขออนุญาตอยู่ หนูขอให้หนูได้แฟนหล่อรวยนะลูกนะ
และนี่ฮะ
แล้ว
ช่วงนี้กำลังแกะโชว์อยู่นะฮะคือ
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรคะ
ตู้เย็นนะฮะตู้เย็น
ตู้เย็นนะคะเราอาจจะเป็น
หลายบ้านหลายบ้านอาจจะแบบบ้านสองชั้นสามชั้น ขี้เกียจลงมา
มินิมอลมินิมอลมินิใจนะคะ
ใช่เอาไว้ชั้นบนชั้นสองไว้ในห้องนอน
แห่งประเทศไทยยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมสนุกร่วมลุ้นไปกับพวกเรานะคะอ่ะ
ใช่ครับเพียงที่ อ่า เพียงท่านแวะมาเราก็ดีใจแล้ว
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นเตาไฟฟ้าครับผม
เตาแม่ เตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะทำอาหารอย่างสะดวกและปลอดภัยค่ะท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีนะคะได้เตาไฟฟ้ากลับไปก็ได้ค่ะ
เตาแม่เหล็กไฟฟ้า ถูกต้องครับ ถูกต้องเหมาะอย่างยิ่ง
ในราคาเท่าไหร่คะ
โอ้โหสามสิบบาท
สามสิบบาทนะคะคุ้มมากๆเลยนะคะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยสร้อยคอทองคำนะหนึ่งเส้นนะ
ของก็คุ้มแล้ว ไม่พอ
นี่นะครับนี่นะครับในมือผมนะครับ
ตุ๊กตา ตุ๊กตาสองตัว
อ่ะตุ๊กตาตุ๊กตา
บัตรสวนสยาม
ไป
สองใบ
สองใบ
นี่นะครับสองใบครับ
นะอ่าแล้วก็ถุงนี่ถุงอีเกียอีกหนึ่งใบ
โอ้โห
น้ำมันพืชอีกสองขวด
เช่นกันนะคะอยู่ที่โครงการค่ะ
แก้ว แก้วของแก้วแก้วแก้วของสภานะ
โครงการใกล้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
อีกหนึ่งใบ ทั้งหมดเนี่ย
เขียนต้นขั้วชัดเจนนิดนึงนะคะทั้งชื่อและเบอร์โทร เลือกเลขที่คุณชื่นชอบได้เลยค่ะ หาเลขไม่เจอบอกนะคะเรามีหลายโต๊ะเลย หาเลขอะไรคะ
เอาสี่รับสี่วินาทีสุดท้ายใครยังไม่มีหางบัตรเร็วสามสิบบาทจากไข่ลุ้นโชคเร็ว สาม เอาเร็วสองวินาทีสุดท้ายเร็วสองวินาทีสุดท้ายพี่เร็วใครไม่มีหางบัตรเร็วสามสิบบาทเราจะจับรางวัลนาทีทองกันแล้วครับเร็วสามสิบบาทตักไข่ลุ้นโชคข้างในก่อนเดี๋ยวมาลุ้นรางวัลใหญ่นะครับเอา สองวินาทีสุดท้ายพี่เร็วสองวินาทีสุดท้ายกันแล้วครับเร็ว มีไหมครับไอ้พี่รีบเดินเร็วเราจะจับนาทีทองกันนะครับสามสิบบาทเท่านั้นเอง นะครับตักไข่ลุ้นโชคใหญ่ๆครับเดี๋ยวเราจะจับแจกนาทีทองกันแล้วนะครับ เอ้าขออนุญาตนับหนึ่งนาทีสุดท้ายครับหนึ่งวินาทีสุดท้าย เอ้า ขออนุญาตครับ ศูนย์ขออนุญาตปิดมีไหมครับเราเราจะปิดแล้วเดี๋ยวจะปิดกล่องเพื่อเชิญกล่องนาทีทองขึ้นมาบนเวทีแล้วนะครับ เราจะจับแจกนาทีทองนะครับใครที่ไม่บัตรแล้วเดี๋ยวไปตักไข่ลุ้นโชคข้างในก่อนก็ได้ครับนะครับเดี๋ยวมาลุ้นโชคกล่องที่สองนะนาทีทองรอ ก็ที่เป็นหม้อหุงข้าวใช่ไหม
น้องเอนจี้นะคะวันนี้เราสองคนนะคะจะมาเชิญชวนทุกท่านค่ะมาร่วมกิจกรรมกับบูธของเรากับร้านกาชาดนะคะกฟผของเรานี่เลยนะคะวันนี้เป็นการจัดกิจกรรมวันแรกนะคะก็เรียกได้ว่ามีความคึกคักเป็นพิเศษเลยนอกจากมีนอกจากจะมีกิจกรรมสอยดาวแล้วค่ะเรายังมีนะคะร้านค้าอีกเยอะแยะมากมายภายในบูธของเราด้วยนะคะแต่บอกก่อนเลยว่างานในครั้งนี้นะคะทุกท่านจะได้รับนะคะสิ่งที่ดีที่สุดกลับบ้านไปมีความสุขสนุกสนานแล้วก็ของที่ระลึกอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวอีกสักครู่จะให้น้องเอนจี้ไปเรียกแขกด้านล่างเพราะว่าเราจะเปิดกิจกรรมสอยดาวในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองอดใจรอสักครู่นะคะแล และสำหรับร้านกาชาดกฟผในปีนี้ค่ะ จัดขึ้นนะคะภายใต้แนวความคิด รื่นรมสุขฤดีร้อยปี ไฟฟ้าไทยนั่นเองนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้วันที่ แปด จนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคมเลย ทุกท่านจะได้อยู่กับเราสองคนไปแบบยาวๆ สิบเอ็ด วันเลยนะคะ เอ็น จี ก็อย่าเพิ่งเบื่อพี่ พี่ก็จะไม่เบื่อ เอ็น จี วันนี้ก็ต้อนรับทุกท่านนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ภายในบูธของเราค่ะ จะมีโซนกิจกรรมเยอะมากๆนะคะ กิจกรรมแบบจัดหนักจัดเต็มให้กับทุกท่านอีกแน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนิทรรศการกิจการไฟฟ้า หนึ่งร้อย ปีค่ะ ผสมผสานสื่อโฮโลแกรมสามมิตินะคะ ที่จะพาทุกท่านค่ะ ไปย้อนเวลาไปเรียนรู้นะคะ เรื่องราวประวัติความเป็นมาค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะคะ ของเรานะคะ ของเราเนี่ย
ที่ ยี่สิบ กันยายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นจึงเป็นจุดเริ่มของแสงแรกแห่งสยาม ขยายไปถึงเทคโนโลยีและนำไปสู่การพัฒนาให้ทัดเทียมกับอารยประเทศจนถึงปัจจุบัน อย่างรางรถไฟฟ้าที่ถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศแรกในทวีปเอเชียที่นำเข้า เริ่มจากบริษัทต่างประเทศเข้ามาดำเนินกิจการในประเทศไทยเมื่อพศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยรถรางลากลูกหมาเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อย
แน่นอนนะ บอกเลยว่าวันนี้เรามาแจกความสุขให้ทุกอย่างแน่นอนฮะ
อาจจะต้องเต้นตามไปด้วยนะคะ ขนาดเอาวงล้อมาหมุนให้มีเสียงแล้วก็ยังสู้ไม่ได้
งานกาชาดประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกครับตอนนี้เราอยู่กับร้านปตทของเรานั่นเองครับผมนะซึ่งแน่นอนนะวันนี้เรามากับคอนเซ็ปต์รื่นรมย์สุขฤดีนะที่โครงการให้ครับผมนะฮะนับเป็นปีพิเศษของงานกาชาด
นะคะ ราคายี่สิบบาทนะคะ วง บาท รางวัลทุกใบนะคะรางวัลค่อนข้าง
สามแพ็คร้อยยี่สิบ
ครบรอบหนึ่งร้อยปีด้วยกันครับผมนะฮะซึ่งที่สำคัญวันนี้นะฮะบอกเลยว่า
สามแพ็คร้อยยี่สิบนี่ไข่แฝดใหญ่นะไข่แฝดใหญ่เอาเร็วเร็ว
เราก็ประจวบครบนะฮะครบรอบ
สามแพ็คร้อยยี่สิบสามแพ็คร้อยยี่สิบเข้าแถวเลยเข้าแถวเลยสองแถวเข้าแถวสองแถวเข้าแถวสองแถว
หนึ่งร้อยห้าปีของปตทเช่นเดียวกันครับผมนะฮะซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาฮะปตทก็ไม่เคยหยุดนิ่งยึดมั่นภารกิจหลักครับผมในการสร้างความมั่นคงนะฮะให้กับพลังงานนะฮะที่มั่นคงเพื่อผู้การดูแลทุกชุมชนและสิ่งแวดล้อมที่ไทยนะฮะวันนี้นะมากับความสำคัญครับผม
นาทีทอง สามแพ็คร้อยยี่สิบ สามแพ็คร้อยยี่สิบเหลือสิบห้านาทีสิบห้านาทีเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย ไข่แฝดไข่แฝดนาทีทองพี่เข้ามาเลยครับสามแพ็คร้อยยี่สิบ
โซลี่ไลท์ฟิวเจอร์
แพ็คละหกสิบบาท
ยอ
โอ้สามแพ็คร้อยยี่สิบเชิญไหมครับไข่แฝดไข่แฝดสามแพ็คร้อยยี่สิบนาทีทองสิบห้านาทีเท่านั้นสิบห้านาทีสิบห้านาทีนาทีทองนาทีทองนาทีทองไข่แฝดสามแพ็คร้อยยี่สิบไข่แท้มีลูกแดงไอ้เลยนะไข่แดงสองใบไข่ใหญ่ไข่
เราจะปล่อยเป้มาเนื่องจากเป้เอาตรงๆเลยว่าเรามีจำนวนจำกัดเป้เรามีมาไม่เยอะเพราะมันขายดีอยู่แล้วในราคาปกติ จะปล่อยมาวันละยี่สิบใบนะคะ ฉะนั้นจะปล่อยเป้มาวันละยี่สิบใบคุณผู้หญิงแนะนำเลยถ้าตัดสินใจวันนี้ตอนนี้มีโควต้าเท่านั้นแหละค่ะ วันละยี่สิบใบเท่านั้น
ชุดกีฬาแบรนด์อนาล็อกกับเสื้อกีฬาคุณภาพหลายแบบหลากสไตล์สำหรับคอกีฬาตัวจริง ชุดกีฬาแบรนด์อนาล็อกมีให้คุณเลือกทั้งเสื้อกีฬากางเกงกีฬาเสื้อโปโลผลิตจากผ้าไมโครอย่าง
ชื่นใจ
สวัสดีค่ะท่านใดที่กำลังตามหารองเท้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานรองเท้าแตะงานรองเท้าคัชชู แฟชั่นรัดส้นนะของเรามีมาจัดจำหน่ายมากมายหลากหลายรายการกันเลยนะคะ พี่ๆขาท่านใดที่กำลังตามหารองเท้าใส่ออกงานนะสำหรับคุณน้องคุณหนูแวะมากันที่บูธสรรสร้างของเราได้เลย ในปีนี้นะคะกาชาดปีนี้จากราคาคู่ละสามร้อยเก้าสิบห้าบาท จากราคาคู่ละสามร้อยเก้าสิบห้าบาท เราเอามาจำหน่ายเพียงคู่ละสองร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ
ราคาถูกที่สามสิบสี่สิบสามสิบสี่สิบ แบรนด์แบรนด์มีพอนะอันนี้ไม่ถึงร้อยนะคะ สินค้าตัวใหม่สินค้าคุณภาพดีคือเราวางไว้ใน ในงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะหนุ่มๆซื้อฝากแฟนได้นะจ๊ะ ต่อละ สาวๆสวยๆนะคะชมชมบูธเครื่องสำอางของเราก่อนได้นะคะราคาถูกคุณภาพดีค่ะมีทุกสีลิปอายแชโดว์นะคะ blush อง blush on คือมีครบเลยนะสีแดงสีส้มสีชมพูนะคะ เข้ามา test เครื่องสำอางกันก่อนได้นะคะราคานี้อยู่ในงานนี้งานเดียวนะคะไม่มีขายที่ไหนแล้วนะคะอันนี้ราคาถูกมากเข้ามาชมกันก่อนได้เข้ามา test กันก่อนได้นะคะสาวๆสวยๆแม่ๆจ๋าเครื่องสำอางราคาถูกค่ะจากโรงงานนะคะมีคุณภาพนะเจ ลงมาเลือกซื้อกันก่อนได้นะ
ยังไม่ได้เปิดเลยหอมละ
ใช้ได้ทั้งหน้าและตัวด้วยนะคะ สเปรย์กระป๋องละร้อยค่ะ อ่ากันน้ำสองชิ้นร้อยนะคะ แบบโลชั่นนะคะ ปกติชิ้นละร้อยสามเก้านะคะแถมปฏิทินด้วยค่ะลูกค้า เด็กสามขวบขึ้นไปใช้ได้เลยนะคะ ไว้ก่อนเลยค่ะ ได้เลยค่ะหยิบเลยค่ะลูกค้า เอาสองอันก็ได้นะคะ ตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะดูเลยนะคะเลขดีด้วย
มันก็มีอยู่แค่นี้แล้วมันไปเชื่อมตรงไหนวะ
ความสวยต้องเริ่มจากที่ไหน
ราคาเดียวห้ากระปุกหนึ่งร้อยและดูได้นะคะ และดูได้เลย
อ่ะ
นะคะห้ากระปุกหนึ่งร้อยบาท นะคะ
โอเค
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ่าสีแดงหน้าขาวไม่มีครับเจอแดงหน้าแดงนะครับสีขาวเยอะพี่
เท่านั้นค่ะ
น้องกำลังไล่หาอยู่นะ
ลงแก้เครื่องสำอางสองชิ้นห้าสิบบาทเท่านั้น ตะกร้านะคะเซ็ตแรกแต่งหน้าหนึ่งกล่องมีแถมไปเลยกล่องเอกแล้วก็มีแปรงแต่งหน้าห้าชิ้นห้าสิบบาทเท่านั้นเซ็ตแรกแต่งหน้าทั้งเซ็ตห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ
นะคะรวมไปถึงไลฟ์
ดูก่อนได้นะคะ บุฟเฟ่ต์เครื่องสำอางกำลังนะสองชิ้นห้าสิบบาทเท่านั้นสองชิ้นห้าสิบบาท ไม่ต้องลังเลค่ะแวะมาเลยสองชิ้นห้าสิบบาทเท่านั้น
ดูได้เลือกได้แล้วครับลูกค้าเชิญด้านในได้เลยนะครับผมกางเกงใส่ทำงานได้สวยนะครับนาทีทองนะครับผม ครับผมขอบคุณมากครับ กางเกงขาสั้นนะครับผมตัวละสองร้อยบาทครับขายาวก็สองร้อยบาทนะครับเข้ามาเลือกได้เลยนาทีทองครับ
สวัสดีค่ะ มาที่บูธอิงออนกันบ้างนะคะ สวยจริงอิงออนมาแล้วค่ะ ขอเสียงสาวๆอิงออนหน่อยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ ช่วงนี้เจลล้างหน้าจากแพนคอสเมติกนะคะ เราลดราคาพิเศษนะคะเหลือเพียง เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะใน
สำหรับใครที่กำลังมองหาครีมเปลี่ยนสีผมนะคะ ดีแคท สปีดนะคะ ดีแคทเอ็กซ์เลียนะคะ วันนี้จะอยู่ที่กล่องละ หกสิบบาท สองกล่อง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ในขณะที่ตัว ดีแคท Master วันนี้เราได้มาทุกเบอร์กล่องละ สี่สิบบาทค่ะ สามกล่อง หนึ่งร้อย บาทไปเลยนะคะ
Цифры в карман не поместятся, сделали это, да бля, мне не верится. Мне снова не спится, курю высоко, высоко, поднимаясь по лестнице.
ปกติหกกล่องมันจะสามสิบหกบาทนะคะลูกค้า ตอนตอนนี้เหลือยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะลดกันจุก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 ไปเลย
เช่นเดียวกันเลยนะคะสีฟ้าสีเหลือง
ไปชิมก่อนได้นะคะ
ได้ไข่น้ำตานะสำหรับเลมอนบูโคว่านะคะตัวนี้ค่ะไม่หนีบขนตานะจ๊ะบอกเลย
ใช่แล้วไม่หนีบขนตานะคะ เพราะว่าหลายท่านบอกว่าใช้นะคะเป็นยี่ห้ออื่นแล้ว
สินค้าทุกชิ้นในบูธลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาจริงไม่จกตาอย่างแน่นอน ราคาพิเศษแบบนี้ไม่จกตาอย่างแน่นอนครับผมอ่าสำหรับท่านใดครับผมที่กำลังมองผ่านไปผ่านมาเหลือบมาเห็นป้ายราคาของเรา ราคาสีขาวนะครับที่เราขายเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเท่านั้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทเท่านั้นฟังไม่ผิดครับผมลิขสิทธิ์แท้ราคาหลักร้อยฟังไม่ผิดนะครับลิขสิทธิ์แท้ราคาหลักร้อยคุณพี่ที่กำลังจะเดินออกโดยที่ยังไม่ได้อะไร
ลูกค้ามาดูกันได้สินค้าดีคุณภาพดีนะคะกับรองเท้าผ้าใบเบาจิจัดโปรราคาพิเศษเลยค่ะย้ำเลยว่าราคาพิเศษนะคะวันนี้เดินเข้ามาดูกันได้นะคะสินค้าดีคุณภาพดีค่ะลูกค้าจ๋ามาดูก่อน มาดูได้เลยค่ะ ได้หรือยังคะด้านหน้าเลือกได้นะคะเลือกไซส์เลือกเบอร์ได้เลยค่ะตอนนี้เหลือสองนาที เหลือสองนาทีสุดท้ายเหลือสองนาทีค่ะ
แวะก่อนได้เลยนะคะแวะก่อนได้เลยค่ะสินค้าหลากหลายชนิดมากๆเลยสินค้าราคาพิเศษราคาปังมากราคาหลักสิบเท่านั้นค่ะแวะก่อนได้เลยนะคะแวะก่อนได้เลยค่ะ
รางวัลเป็นรถเป็นทองนะคะเลือกเลขได้นะคะ
สวัสดีค่ะ เชิญเข้ามาดูได้นะคะโปโลเริ่มที่ สองร้อย นะคะ
ลองแวะมาเลือกกันก่อนลองแวะมาเลือกกันได้ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะ อ่ารีบเลยนะคะ เดี๋ยวหมดเวลาราคาจะดีดขึ้นเป็นราคาป้ายนะคะ เราจับราคาเพียง สิบ นาทีตอนนี้เหลือ ห้า นาทีสุดท้ายนะคะ ห้า นาทีสุดท้ายเท่านั้นนะคะ ตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อ่าเลือกกันก่อนได้เลยนะคะ นาทีทองนาทีถูกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สนใจมาเลือกกันก่อนได้เลยนะคะ มีไซส์ใหญ่ไซส์โตนะคะ ให้กับคุณคุณได้เลือกกันด้วยนะคะ เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะที่ผ่านไปผ่านมานะคะ อันนี้ชำระด้านในเลยค่ะ อ่าเลือกดูก่อนได้นะคะ เหลือ สาม นาทีสุดท้ายค่ะ สาม นาทีสุดท้ายนะคะรีบเลือกเลยนะคะ สามนาทีสุดท้ายนะคะสำหรับเลือกนาทีทองนะคะจ่ายชำระด้านนู้นนะคะ อาเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ เดี๋ยวเล่นเกมรับรางวัลกับบริษัทนะคะวันนี้ มาร่วมรายการด้วยแล้วก็ นะคะอย่าเพิ่ง
สินค้ามากมายนะคะที่พร้อมแจกให้กับประชาชนค่ะ ตอนนี้รางวัลใหญ่ของเราแจกไปแล้วนะคะ แต่เรายังมีรางวัลอื่น ๆ ให้ทุกท่านได้ร่วมกิจกรรมเพียงแค่ สามสิบ บาทเท่านั้น เรียนเชิญทุกท่านค่ะ
นะคะข้างหลังของเราไปละสามสิบบาท
เรียนเชิญนะครับ
ของรางวัลวันนี้เราแจกหมดไม่เหลือนะคะไม่เก็บกลับบ้านนะคะ
เรียนเชิญได้เลยนะคะ แล้วก็ ยืนเหงาเลย ยืนแบบยืนเหงามากเลย ได้ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่กำลังเดินไปเดินมาในงานกาชาดร้อยปีวันนี้นะคะเรียนเชิญเข้ามาในบูธของ
ไส้กรอกมีลักกี้ไหมคะ มีไข่กุ้งอ่ะ หน้าไข่กุ้ง
เชิญเลยนะครับ
เฮ้ยชูว่ะ
ครับผมครับ เราก็ทำบุญกับกาชาดของเรานะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ เกมสนุกสนานนะครับเป็นเกมสนุกสนานน่ารักนะครับเกมส่งมา
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ มีรสนมกับช็อกโกแลตผสมได้จ้ะ
ทางนี้ได้นะครับทางนี้ได้นะครับ
โอ้ตอนนี้แถวยาวเลยทีเดียวครับโอ้โห
ได้นะครับ
มาแล้วครับวันนี้แถวยาวอีกแล้วแถวยาวอีกแล้วมีจักรยานพุ่งออกไปโอ้โหเข้าอีกแล้ว
ข้าวแตกแล้วนะครับ
เอาแล้วสองมือลุ้นกระเป๋าสองเท้าเข้าเข้ามาครับผมเพียงแค่ซื้อคูปองไปได้ยี่สิบบาท
เป็นสีสันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงมีหมวกด้วยมีกางเกง
ฮะเป็นไงฮะครอบครัวในรถเป็นไงฮะคุณคิง ตายทั้งสองเรื่องครับผมตอนนี้เขาไม่รับขับรถในละครแล้วนะฮะ คุณคิง
งามงาม กำลังดีเลย
ความหมายถึงประกายแสงแห่งการให้ ตามด้วยกระบวนรถจุฬารวมใจ อาสาเพื่อกาชาด